อ้าว
คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงสิจ๊ะ
คิดถึงต้องหอมแก้มก่อน
ช่างสวยเพลิดพิง กว่าหญิงใด ในลา ดุจดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร ใช่ไหมเนี่ย
ปากหวานจริงหนอ ฟังคำก็ยอยกใหญ่ อารมณ์ คมคาย คงเชื่อไม่ได้พี่จ๋า
ที่ไม่เจ้าชู้ไม่เชื่อไปดู ก็ได้ ที่ไม่มีใคร พูดออกจากใจ การดา
จะเชื่อได้หรือพี่จะยึดถือดังว่า จริงจัง ว่าจา
ขอบคุณพี่สาว
นั้นจง ยัง ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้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  เชื่อนะแก้วตา ที่จะรักษาคำมั่น
เมื่อใจเพลียหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้าเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอรับประกันด้วยใจ
รักจริง นะพี่ อยากคิดกินฟรีแล้วพี่ก็หนี น้องไป
เชื่อเธอจอมขวัญ ที่ไม่มีวันรักใคร พี่สาว
ฟ้าดินสลาย
ตัวตายไม่
หัวใจ ไม่ขาย
รัก
รักเธอขอบคุณพี่ก้อยนะคะ
ความรักทั้งสองนั้น เป็นความรักที่บริสุทธิ์ทั้งนุกูล และแก้วตา ชมการให้เรานะครับนี่คือพระเอกและนางเอกคู่ขวัญครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ขอบคุณความรักความเมตตาขอบคุณความศรัทธาและความเลื่อมใส ในผลงานการแสดงตามแบบฉบับของเรานะครับ เราบอกหลายครั้งว่าเราเป็นลิเกเฮฮาคลายเครียด แต่ก็ยึดเรื่องราวของการแสดงเอาไว้เป็นหลักนะครับ
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เชื่อนะแก้วตา ที่จะรักษาคำนั้น
เมื่อใจเรียกหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง นะพี่ อย่าคิดไกล และพี่ก็หนีน้องไป
เธอจอมขวัญ ที่ไม่มีวันรักใคร
ฟ้า
ฟ้าดิน
ดิน
สลาย
สลาย ตั
ตัว
วตา
ตาย
ย
ไม่คลาย
ไม่คลาย
รักเธอ
รัก
ขอเสียงกำลังใจ เอ็น พี ครับ
พี่นุกูล
จ๋า
วันนี้นะแก้วตามีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยนะ
ข่าวดีอะไร
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้แก้วตากำลังตั้งท้องลูกของเราอยู่
นุกูลลูกพ่อ
จะตั้งท้อง
นุกูล
จะไม่ได้โกหกพี่ใช่ไหม
นุกูล
ดีใจจริงเลย
ฉันก็ดีใจจ้ะ
เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตพี่เลย
นุกูลลูกพ่อ
ใคร
โอ้โหดีใจจัง
พ่อ
ลูก
พ่อนี่พ่อมาได้ยังไงอะ
ก็พ่อรีบมาหาเองรีบกลับบ้านลูกตอนนี้พ่อมีเรื่องเดือดร้อนไปช่วยพ่อเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเกิดเรื่องอะไรขึ้นพ่อค่อยๆพูดค่อยๆจา
ตอนนี้พ่อติดหนี้การพนันจนเสียบ้านเสียทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดหมดตัวไปอยู่กับคุณนายกองแก้วแต่คุณนายกองแก้วเขาจะยกหนี้สินทุกอย่างให้ขอเพียงอย่างเดียวคือ
เดี๋ยว
นุกูลไปแต่งงานกับคุณหญิงกองแก้วไปลูก
เดี๋ยวพ่อ พ่อกำลังหมายความว่าพ่อเอา ที่ทางของปู่ของย่าไปเล่นการพนันจนเสียหมดแล้วก็ไปจำนำไว้กับคุณนายกองแก้วแล้วพ่อจะเอาผมไปขายให้เขา
ทุกกูต้องเชื่อพ่อสิ
พ่อคิดอะไรอยู่
นุกูลไปไปกับพ่อลูก
พี่นุกูล
พ่อ ฉันอยากจะช่วยพ่อนะแต่พ่อฟังฉันให้ดีตอนนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพ่อก่อน ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแก้วตา
แก้วตา
เป็นเมียของฉันเรากำลังมีลูกด้วยกันฉันช่วยพ่อไม่ได้หรอก
ฮะ นุกูลพ่อเป็นพ่อนุกูลนุกูลต้องช่วยพ่อถึงจะถูกต้อง
สิ่งที่พ่อทำเป็นความผิดพลาดของพ่อเองพ่อก็ต้องแก้ปัญหาพ่อเองฉันไม่ช่วย
พี่นุกูล พี่ พี่อย่าทะเลาะกับพ่อเลยนะ เอาเป็นว่า แก้วตาเข้าใจ ว่าตอนนี้พี่รู้สึกยังไง แต่พี่อย่าลืมสิ ว่าพี่เป็นลูก พี่ต้องทดแทนบุญคุณของพ่อ ถ้าเกิดว่าสิ่งใด ที่ทำแล้วท่านสบายใจ พี่ก็ทำให้ท่านเถอะนะ แก้วตาไม่ว่า ถ้าเกิดว่าพี่จะกลับไปแต่งงานก็ได้
ให้ไปแต่งงานแก้วตาพ่อขับใจไปลูกทุกคนไป
แก้วตา ทำไมถึงพูดแบบนี้ พ่อแก้วตา
ไปแล้ว
เมื่อเรื่อง
พ่อแกจะปล่อยฉันละพ่อ
ดูกระชากลูกชายไป ดูสิครับเหตุการณ์เป็นไงต่อไปเรื่องชมเกียรติ